เอาเราได้ออกมาแล้วครับ วิ่งดีมากเลยทะเลนี่แปดสิบโอ้ วิ่งแปดสิบแล้วตอนนี้นะ ควันไม่มีเลยนะครับนี่ ถือว่าวิ่งนิ่งนิ่งดีอยู่ ง่ายๆเลยรถคันนี้แก ซื้อมานี่แกยังไม่ได้ขึ้นแมคโครถึงสิบสิบเที่ยวเลยแกบอก ซื้อมา แก เห็นเขาโดนจับน้ำหนักแกก็เลยเอาถังน้ำขึ้นใส่ นะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะเอาไปแบกสองร้อยของแก โกบีมาร์กเอ็ด ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม หรือเปล่าคันนั้น สองเพานะครับนี่วิ่งดีอยู่ แต่เสียวยางนิดนึงยางนี่บางมากเลยหัว หัวหนายางบางนี่นี่สลับกัน <laughs> เขาขายรถเขามีแต่บอกว่าหัวหัวบางยางดี อันนี้หัวหนายางบางครับนี่ <coughs> บางมากจนแบบต้องต้องปล่อยลมออกอะ อย่างไร รถส้นบ่
สิบ่แม่นบ่
รถเคอรี่ ลงข้างทางล่ะอีพอ
ส่งถึงที่
ถึงที่
มาตู้เสีย
มี
หลุดออกเลย
มันเมื่อมันส้นแล้วมันหลุดออกเลย รถเคอรี่
ของเสียหายเลยผู้ใดส่งของทุเรียนบริกินจัง
นี่อยู่ติดเลย
แบบนี้มีผู้ ส่งของทุเรียนเป็นมวยบริกินจัง
นี่เราจะวิ่งตามดูครับว่ารถคันนี้ จะ อันนี้เพิ่งออกมาจาก อำเภอหนองใหญ่ครับ เออโทรบอกตีเขาไปร้านไฟกันนะ
เนี่ยไฟ
มันไฟหลีไหม
เดี๋ยวเรา
นี่แหละ เอาโทรบอกตีนะใจ บอกตีว่า อ่าให้แวะร้านบัดนี้โทรปุ๊บ จี พี เอส เพี้ยนเนี่ยมึงโทรให้มันเข้าเส้นทางหลักก่อน มันใส่ จี พี เอส อยู่ อ่า จะให้เต้ดูไฟท้ายก่อน
พนมสารคาม
เพราะว่าไฟหลี ไฟหลีมัน คล้ายๆกับฟิวมันขาดนะไฟเลี้ยวไฟอะไรออกหมดนะครับ ไฟเบรกก็ออกแต่ว่าไฟไฟหน้าเนี่ยมันออกเฉพาะดวงข้างหน้า แต่ไฟหลังไม่ออกแสดงว่าฟิวขาด นะครับจะไปจอดแวะดูไดนาโม เขาสิแซงแกไปก่อนบ่ล่ะ เขาแซงแกไปก่อนแล้วเขาจังไปเบิ่งว่าไฟอยู่ไสจังคอยโทรบอกแกบ่
จั่งซั้นก็ได้ แต่ว่า
อืม
นำข้างทางก็บ่อึดดอก
มีโทรหาเราเป็น
เออลองโทรเออลองโทรเบิ่ง
เบอร์ไฟแดง
บอกว่าให้จอดร้านไดนาโมให้เขาเบิ่งฟิวไฟหลีให้
แล่นไปพ้อร้านใดก็นำโลด
เออนำโหลด ถือฟิวไฟหลีตัวเดียวหาร้อยเนาะ อีคักว่ะ
บ่เฮ็ดก็ช่างแหล้ว ข้อยสิว่าแหล้ว
ตัดอันนี้แน่นี่นะมันเหมือนน้ำบ่โอ้ยยังวุ่นยังคุ้นเด้ เรื่องบอกดีฟังก็ปัดไหนไป
นี่นี่ไหม
เอาเห็นยังไงนี่ฮะ
เห็นเนี้ยป่าน้ำฝนมันก็ตื่น
ตื่นแนวปัดน้ำฝนมื้อนี้โอ้
นอนลง
ได้ยินเสียงอย่างเฮาเบิดบ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลัง
อืมสายตาเพิ่น
ควร
อืมนั่นละนอนลง
มันอายกล้อง หมาอายกล้อง ฉันด่าให้น้องขึ้น
เอาขากล่องมาดูใจ
รู้ใช้ล่ะ
อยู่ข้างหลังเธอน่ะนะทั้งบ่อหัวบ่อนะ
หัวบ่ใส่ดอกจะมีจะหยังใส่
นี่ครับสวยๆเลยครับคันนี้
เราคือบ่นั่นฉันอยู่โทรหากับบ่
มันใส่ จี พี เอส อยู่ โอ้ชอบว่าคันนี้มันวิ่งมันตรงดีนะ
ฮะ
อ่ะ
หยุดเลย
อันนี้เขาจะไปเขาเส้นสามสามหนึ่งกันป่ะเนี่ย
นี่อยู่สามสามหนึ่งแล้วนี่
อ๋อตอนนี้สามสามหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่สามสามหนึ่งครับกำลังจะ
แล้วหารถจนรีบเลย
เออกับผู้นั่นล่ะโอนโอนเงินให้แกนะ ตอบแชทแกนะ
เออ ค่ะพี่ เอาไปแล้วค่ะ ค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้นะส่งส่งมาแล้วใช่ไหมคะ อ่าลูกน้องอะค่ะ
เสียล่องวิ่งขนาบขังมันก็บาดเลย เบิ่งว่าโบกี้มันดินแห้งมันย่ำตกหลุม จะดูว่าโบกี้มันดินแรงหรือเปล่า วิ่งดีเลย เสียงยัง เสียงแหนบอยู่ ดึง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 เสียงแหนบไหมเนาะ วิ่งดีนะ ตอนนี้วิ่งแปดสิบนะครับตอนนี้ เพราะว่ารถคันนี้วิ่งแปดสิบ
บักกี้นะก็
แปดสิบ
ก็ฝ่าเรียนเนี่ย
ข้างหลังก็ไม่มีรถนะครับว่างๆเราก็เลยถ่ายทำได้ โอ้วิ่งดีเลย
คนจะรับจ้างไม่โควิ่งลงไปแล้วเนี่ย
เนี่ยดู ไม่มีผู้ใดมีแมคโครบ่ ท้ายท้ายว่างครับท้ายว่าง
แก้ว
แซงล็อกกี้ไปแล้ว
แก้วจะเข้าอย่างเดียวเนี่ย
มันดีตรงที่ว่ามันมีปีกด้านข้างอ่ะเนี่ยคันเนี้ย มันมีปีกที่เขาเสริมออกมาให้เลยด้านข้าง
ใช่ไหม โอนรหัสเนี่ยไปโอนเงินให้เรา
เบอร์ผู้ใหญ่มาถือผู้ใหญ่ว่า เดี๋ยวผมนั่นเอง
เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เออ
ดองกันไว้นี่แหละ
โอ้เต้แซงหมดเลยครับ <laughs> เอาวันเกียร์หาพันนะ
อืม
โอ้รถคันนั้นลมว่ะเสีย
เนี่ย
น่ะ ลมบ่เนี่ย โอ้หามึงเอ้ยว่ามันลมมันเป็นอะไรนะแต่ <laughs> มันมุ้งสามเหลี่ยมไหมเฮานัว นึกว่าหางมันเออหรือว่าลมเอียงไหมมันเป็นผามุ้งสามเหลี่ยมว่ะ
น้ำลมเอียงเลย
โอ้วิ่งดีนะครับ ถ้าใส่รถแมคโครเข้าไปนี่เสียเสียว่าเฟื่องเอียงเนี่ย
จักมีสันนี่บ่รู้เลย บ่สันทัด
วิ่งดีนะทุกคน ดูผมฟังจากลักษณะเสียงเครื่องเครื่องไม่ได้รอบสูงอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย วิ่งสบายสบายผมถามเต้ว่าเต้มีอะไรขัดข้องไหมเต้บอกเกียร์เข้ายากมากเลย เพราะว่าลูกหมากหลวม มันโยกคันเกียร์เงี้ย ก็กลับไปต้องไปตึงลูกหมากสักหน่อยไม่งั้นก็ไล่เปลี่ยนทีละตัวเอ้ย ทีละตัวทีละตัว นะครับ ผมเห็นร่องรอยเขาเอาน่าจะโซแนกนะขีดลูกหมาก รถคันนี้มันเป็นรถที่ เขาเช่า ทำถนนลาดยาง น่าจะสองปี ผู้ใหญ่บอกน่าจะประมาณสองปีแล้ว เออเอาถังขึ้นแล้วก็มีหน้าที่ไปดูดน้ำสเปรย์น้ำ
โลละร้อย
โอ้ยโอ้ยละลอยอ่ะปาดเครื่องขาวคอนหลอน ส้มลอยนั่น
เอาไว้สเปรย์น้ำให้ถนนนะครับ พื้นมันก็เลยเป็นสีเหลืองๆเพราะว่าเพิ่งจะยกถังน้ำลง
หมอนทองร้อยหนึ่งหน่อยหน่อย
ทีนี้ผู้ใหญ่ว่าจะถอดปั๊มออกผมเลยขอซื้อผู้ใหญ่ ผมขอซื้อปั๊มจากผู้ใหญ่นะครับปั๊มน้ำ สี่นิ้ว แล้วก็เกียร์ฝาก ผมไปถึงบ้านผมจะถอดออก เพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าจะถอดออกผมเลยบอกขอซื้อต่อ ถังน้ำขอซื้อแกหมื่นหนึ่งแกไม่ให้ครับ ก็เลยจะถอดถอดปั๊มน้ำออกนะครับ นี่ดูเต้ไปแล้ว ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรตั้งด่านนี้ก็ถือว่าโชคดีมากเลย เพราะว่า มันเป็น รถคันนี้มันเป็นรถ ทะเบียนอ่าซื้อขายแต่เราก็มีสิทธิ์วิ่งนะครับเพราะว่ารถมันมีป้ายมีเขาเรียกว่ามีคู่มือ มีคู่มือมีอะไรเรียบร้อยหมดเลย แต่มันเป็นรถที่เอาไว้ ขายหรือเพื่อซ่อม ไว้เพื่อขายหรือเพื่อซ่อมครับคันนี้ พงชุมพรอยู่แถวนี้ปะ
ไปอีก
เราจะไปแวะ พงชุมพร นะครับ
ได้ที่ไหน
เอาเสียเพิ่นสิไปเบิ่งอะไรหัวกิ่งกับมันไหม บ่เคยเคยเขาพงชุมพรจักเทื่อ
ค่ะ
จอดไฟแดงนี่จะมีหรือเปล่าร้านไฟ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามหนึ่งอีกสิบสองกิโลเมตร
รถเคน เคนสิบตัน เดี๋ยวจะให้เต้เดินหน้าไปก่อนนะครับล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวผมกับ เสียสลาวุธนะครับเราจะแวะ พงชุมพรมีหมองไหนอีกวะแล้วก็อูโชควะ
โอ้โชค
เออเราจะแวะอูโชคไปดูรถให้ลูกค้าหน่อยให้เต้ไปก่อนผมผมผมวางใจได้เลยไปยังไงก็ไปได้คันนี้วิ่งดีมาก นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม ไม่ใช่แล้วตีไปเลยดิ
ติดไฟแดง
แม่นบ่ ไปแล้ว